เมื่อความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายของชายหนุ่มชาวไร่ที่แสนจะธรรมดาอัธยาศัยดี กับหญิงสาวภัณฑารักษ์สุดสวย กับความลับของเธอ กลับกลายเป็นการผจญภัยเสี่ยงตายสุดระทึก และตื่นเต้นจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้ผมก็มีหนังที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกับเรื่อง Ghosted ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของหนัง ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อเซดี้หญิงสาวสุดสวย เธอได้รับสายจากคลอเดีย คนที่ดูเหมือนจะเป็นคุณหมอของเธอ ที่ต้องการรู้ว่าทำไมเธอถึงไม่มาตามนัดที่ได้นัดกันไว้ ซึ่งจากการสนทนาของทั้งคู่ทำให้ได้รู้ว่าเซดี้ดูเหมือนจะเพิ่งสูญเสียใครบางคนที่เธอรักมากๆไป ดังนั้นเธอก็เลยพยายามที่จะเยียวยาสภาพจิตใจของตัวเองด้วยการหนีมาเที่ยว ที่ป่าแถบชานเมืองวอชิงตันดีซี โดยตัวคลอเดียก็ได้แนะนำกับเซดี้เพิ่มเติมด้วยว่า เธอเองก็ควรจะลองปลูกต้นไม้ดูสักต้น เพราะว่ามันน่าจะช่วยให้จิตใจของเธอสงบลงกว่าตอนนี้ ซึ่งทีแรกเซดี้ก็ดูจะไม่ได้สนใจอะไร แต่ก็เห็นได้ชัดเลย ว่ามันทำให้เธอได้ฉุกคิดถึงอะไรบางอย่าง และตัดสินใจจอดรถที่ตลาดแถวนั้นทันที อีกด้านหนึ่งที่ตลาด โคหนุ่มหล่ออัธยาศัยดีก็ดูเหมือนเพิ่งจะหย่าร้างกับแฟนสาวของเขาไป และระหว่างที่โคกำลังมาช่วยเฝ้าร้านต้นไม้ให้กับเอ็ดนาคุณป้าร้านข้างๆที่ขอตัวไปทำธุระ เขาก็ได้พบกับเซดี้ที่ต้องการจะซื้อต้นไม้ประเภทที่ไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่มากนัก โดยให้เหตุผลว่าตัวเธอมักจะต้องออกไปทำงานห่างบ้านครั้งละ 2-3 เดือนเลย นั่นก็ทำให้โครู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเซดี้ถึงต้องการต้นไม้ไปปลูก ถ้าไม่คิดที่จะดูแลเอาใจใส่มันอย่างที่ควรจะเป็น คุยกันไปคุยกันมา บทสนทนาระหว่างเซดี้กับโคก็เริ่มกลายเป็นการจิกกัดกัน และก็สร้างความหงุดหงิดให้กับพวกเขาขึ้นเรื่อยๆ โชคดีที่เอ็ดนาโผล่มาพอดี เรื่องทั้งหมดก็เลยไม่บานปลายไปมากกว่านี้ โดยเซดี้ก็ยังคงเลือกที่จะซื้อต้นไม้ที่โคแนะนำให้ในทีแรก นั่นทำให้โคตัดสินใจรีบวิ่งไปหาเซดี้ที่กำลังจะออกรถ จนทำให้กระถางต้นไม้ที่เธอเพิ่งซื้อมาจากร้านของเอ็ดนาหล่นแตก โดยโคได้ขอโทษเซดี้ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ชวนเธอไปเดททำเอาเซดี้ถึงกับทึ่งไปเลย กับความใจกล้าของพ่อหนุ่มคนนี้ แต่สุดท้ายถึงจะยังรู้สึกเซอร์ไพรส์แปลกๆอยู่ในใจ เซดี้ก็เลือกที่จะตอบตกลง และให้โคขึ้นมาบนรถของเธอ เพื่อไปเดทกันตามคำขอของเขา เซดี้กับโคได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันทำให้ทราบว่าตัวเซดี้ประกอบอาชีพเป็นภัณฑารักษ์ที่จะต้องเดินทางไปทั่วโลก ครั้งละหลายๆเดือน และเธอก็เพิ่งจะสูญเสียเพื่อนร่วมงานของเธอไป ขณะที่ตัวของโคถึงจะเป็นพ่อค้า ชาวไร่ และก็เกิดในครอบครัวชาวสวน แต่จริงๆแล้ว เขาเป็นคนที่มีการศึกษาสูงมากๆ เรียนจบในด้านเกษตรกรรม และออกไปทางหนุ่มเนิร์ดซะด้วยซ้ำ นอกจากนี้ในการเดทกัน เซดี้ยังได้เผยให้เห็นอีกมุมหนึ่งของเธอด้วย นั่นก็คือเธอเป็นสาวแกร่งที่ไม่กลัวอะไรง่ายๆ แถมยังมีร่างกายที่แข็งแรงอีกต่างหาก เธอสามารถวิ่งขึ้นบันไดชนะโคได้แบบสบายๆ ทั้งๆที่เก็บข้าวของในกระเป๋ากางเกงของโคไว้ในกระเป๋าถือของเธอเอง จากทีแรกที่ว่าจะเดทกันแค่นิดๆหน่อยๆให้พอได้รู้นิสัยใจคอของกันและกัน เซดี้กับโคก็ยังไม่ยอมจากกันง่ายๆ พากันไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ต่อ และถึงโคจะรู้สึกเขินๆอายๆ ไม่อยากเร่งรีบความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขามากนัก ทางฝั่งเซดี้กลับไม่รีรอ เปิดใจให้โคถึงขั้นที่ได้มีอะไรกัน ทั้งๆที่เพิ่งเดทกันครั้งแรกเฉยเลย ทำเอาโคถึงกับยิ้มร่าอย่างมีความสุขสุดๆ เพราะเขาไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าชีวิตของเขาจะพลิกผันขนาดนี้ ภายในเวลาแค่วันเดียว ความสุขที่มันเปี่ยมล้นจนทนเก็บไว้คนเดียวไม่ไหว โคก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดของเขากับเซดี้ให้พ่อแม่และแมตตี้น้องสาวตัวแสบของเขาฟัง ทำเอาพ่อแม่ของเขาถึงกับเป็นปลื้มเลย ในที่สุด ลูกชายของพวกเขาก็กำลังจะมีชีวิตคู่ที่เป็นฝั่งเป็นฝาสักที สวนทางกับแมตตี้ที่ดูจะไม่เชื่อสักเท่าไหร่ ว่าพี่ชายผู้ไม่ประสีประสาของเธอ จะพบกับความรักแท้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็แป๊กมาตลอด แล้วก็เป็นอย่างที่แมตตี้ทำนายเอาไว้ เมื่อจู่ๆเซดี้ก็ดูเหมือนจะหายสาบสูญไปดื้อๆ จากทีแรกที่โคห้ามใจไม่พยายามส่งข้อความไปมากๆ เพราะกลัวว่าเซดี้จะรำคาญ สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว ส่งข้อความไปหาเธอแบบไม่มีหยุด เพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอเป็นอย่างไรในตอนนี้ ไม่ว่าโคจะทำอะไร ก็ดูไม่มีสมาธิเอาซะเลย สายตาจับจ้องไปที่โทรศัพท์อย่างเดียว ตื่นเต้นทุกครั้งที่มีคนโทรเข้า แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังไม่มีท่าทีจากเซดี้เลยสักทีทำเอาแมตตี้เอ่ยปากแซวเลยว่า สงสัยพี่ชายผู้แสนดีของเธอ จะโดนสาวในฝันเทซะแล้ว ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่ง โคก็นึกขึ้นได้ ว่าเขาลืมยาพ่นไว้ในกระเป๋าถือของเซดี้นับตั้งแต่ตอนที่วิ่งแข่งขึ้นบันไดกับเธอในวันที่เดทกัน และเนื่องจากโคมีการติดตั้งแอประบุตำแหน่งไว้ในยาพ่นเพื่อที่จะได้หามันเจอ หากทำมันหายทำให้เขาได้สืบดูจนรู้ว่าขณะนี้เซดี้กำลังอยู่ที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เมื่อเดินทางมาถึงที่กรุงลอนดอน โคกลับไม่พบตัวเซดี้เลย ตรงกันข้าม เขากลับพบชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่ง ที่เข้ามารุมจับตัวและฉีดยาสลบใส่เขาจนผล็อยหลับไป พอสะดุ้งตื่นขึ้นมา โคก็พบว่าเขาถูกขังอยู่ในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง ท่ามกลางคนแปลกหน้าที่เชื่อว่าเขาคือ The Taxman สายลับชื่อกระฉ่อนที่คอยจะขัดขวางแผนการของคนกลุ่มนี้มาโดยตลอด และตอนนี้พวกเขาก็ต้องการทราบรหัสผ่านของบางสิ่งบางอย่าง ที่ The Taxman รู้ด้วย แน่นอนว่าโคไม่ใช่ The Taxman แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามชี้แจงหรืออธิบายยังไง พวกคนแปลกหน้ากลุ่มนี้ก็ไม่เชื่อ แล้วก็พยายามที่จะใช้แมลงมีพิษเล่นงานเขา เพื่อให้เขาคายข้อมูลออกมา แต่ทันใดนั้นเอง ใครบางคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ฆ่าทุกคนที่อยู่ในห้องยกเว้นโคจนเกลี้ยง ก่อนที่จะเผยตัวตนออกมาว่า ที่จริงแล้ว เขาคนนั้นคือเซดี้นั่นเอง ความจริงที่ว่าเซดี้เป็นสายลับทำให้โครู้สึกตกใจอยู่ไม่น้อย เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้ หลังจากที่ฝ่ากองทัพทหารจนออกมานอกถ้ำได้สำเร็จ โคก็พบว่าขณะนี้ เขาอยู่ที่ช่องแคบไคเบอร์ของประเทศปากีสถาน ซึ่งการไล่ล่าก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เซดี้ลงทุนขับรถเมล์ประจำทางวิ่งลงเขาเพื่อหนีจากการไล่ล่า แต่พวกทหารก็ยังตามราวีไม่มีหยุด ลุกลามบานปลายกลายเป็นมหกรรมความโกลาหล โดยระหว่างเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมด โคที่ทั้งชีวิตแทบจะไม่เคยทำร้ายใครมาก่อน ก็ถูกบีบให้ต้องใช้ต้นกระบองเพชรจิ๋วที่เขาพกติดตัวมาหวังใช้เป็นมุกขำๆกับเซดี้เล่นงานทหารคนหนึ่งที่พยายามจะฆ่าเขา ก่อนที่จะฆ่าทหารคนนั้นแบบไม่ได้ตั้งใจ โดยการถีบยันจนกระเด็นตกเหวไป ต่อมาเราก็จะได้รู้จักกับเลเวก อดีตสายลับของฝรั่งเศส ที่ผันตัวมาเป็นพ่อค้าอาวุธ และเป็นหัวหน้าของกองกำลังที่จับตัวโคมา โดยดูเหมือนว่าเลเวกกับคนของเขาจะยังเชื่อว่าโคคือ The Taxman ดังนั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งรหัสผ่านที่ต้องการ เลเวกก็เลยทำการประกาศตั้งค่าหัวของโค เพื่อจะปิดจ็อบงานครั้งนี้ให้ได้ เซดี้พาโคมาถึงเมืองใกล้ๆ ซึ่งทั้งคู่ได้พบกับมาโค อดีตคนรักเก่าของเซดี้ที่ประจำการอยู่ที่นี่ โดยเซดี้ต้องการให้มาโคส่งตัวโคกลับไปที่อเมริกา ในขณะที่เธอก็จะขออยู่ทำภารกิจต่อไป ซึ่งด้วยความที่มาโคเป็นคนอัธยาศัยดี ถามอะไรก็ตอบหมดทำให้โคได้ทราบว่า ภารกิจของเซดี้ก็คือการตามล่าอาวุธชีวภาพ ที่ชื่อว่า S-Tech ที่อยู่ในกำมือของเลเวกนั่นเอง นอกจากนี้มาโคยังได้เล่าให้โคฟังด้วยว่าเซดี้เป็นคนที่จริงจังกับภารกิจมาก ถึงขั้นที่ยอมเสียคนรอบข้างไปเลย ถ้าหากว่ามันจะทำให้เป้าหมายของเธอสำเร็จทว่ายังไม่ทันได้แยกกัน นักล่าค่าหัวที่เรียกตัวเองว่าหลานแห่งแซม ก็ได้บุกมายิงมาโคแสกหน้าและพยายามนำตัวเซดี้กับโคไปขึ้นค่าหัว ก่อนที่จะถูกเล่นงานโดยเสือดาว นักล่าอีกคนที่ถูกเล่นงานโดยกอดที่เป็นนักล่ามือหนึ่งอีกทีหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ก็ไปสิ้นสุดลงเมื่อหลานแห่งแซม ทำการขับรถพุ่งชนกอดเข้าอย่างแรง แต่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทำให้เซดี้กับโครอดชีวิตมาจากสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ได้แบบไม่น่าเชื่อ เซดี้กับโคยังคงทะเลาะกันต่อ เกี่ยวกับเรื่องที่ทั้งคู่ตบตาอีกฝ่ายในตอนที่จีบกันอยู่ โดยเซดี้จำเป็นต้องปกปิดเรื่องราวของเธอ เพราะว่าเธอคือสายลับ ในขณะที่โคก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองดูดีเหมือนกัน เพราะอยากให้เซดี้ประทับใจ เนื่องจากเขาตกหลุมรักเธอเข้าจริงๆ เถียงกันไปเถียงกันมา เซดี้ก็เลยได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่เลเวกต้องการรหัสผ่านจากโคที่เขาเข้าใจว่าคือ The Taxman ทำให้เซดี้ตั้งข้อสันนิษฐานว่า สาเหตุที่เลเวกยังคงไล่ล่าพวกเขาอยู่ ทั้งๆที่มี Aztec ไว้ในครอบครองแล้ว ก็เพราะว่าเขาไม่มีรหัสผ่านสำหรับเปิดใช้ Aztec นั่นเอง เซดี้ก็จัดการเล่นงานโคจนสลบเหมือดทันที โคตื่นขึ้นมาและพบว่าเขาถูกเซดี้จับมัดมือปิดปากส่งมาให้เลเวก ที่ยังคงเชื่อแบบไม่มีข้อกังขาเลยว่า โค คือ The Taxman ทว่าแทนที่จะรีดเค้นข้อมูลรหัสผ่านด้วยตัวเอง เลเวกกลับมอบหมายหน้าที่ให้กับวากเนอร์ มือขวาของเขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้แทน โดยเซดี้ได้ขอติดตามไปบนเครื่องบินด้วย เพราะว่าเลเวกยังไม่ยอมจ่ายเงินให้กับเธอ เธอจึงใช้เรื่องนี้เป็นเหตุผลขอตามเฝ้าตัวโคไปด้วย โดยอ้างว่าไม่ไว้วางใจ กลัวว่าทางฝั่งเลเวก จะเกิดบิดพริ้วขึ้นมากลางคัน ปรากฏว่าแผนทั้งหมดดันมาล่มเอาแบบไม่เป็นท่าเมื่อวากเนอร์ตรวจมือถือของโค แล้วก็ดันไปพบเข้ากับรูปถ่ายตอนที่โคนอนอยู่กับเซดี้ แต่กระนั้นพวกของวากเนอร์ก็ยังไม่เอะใจว่าเซดี้นั่นแหละเป็น The Taxman ไม่ใช่โค ซึ่งเซดี้ก็อาศัยไหวพริบของตัวเอง สร้างสถานการณ์ชุลมุนขึ้นมา จนสบโอกาสเล่นงานวากเนอร์กับพรรคพวก โดยถึงแม้ว่าเซดี้จะได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ แต่โค ก็ไม่ยอมทิ้งเธอ พาเซดี้พร้อมด้วยกระเป๋าที่บรรจุแอสแท็กกระโดดร่มชูชีพลงไปยังเกาะโซโนตรา ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เครื่องบินกำลังบินผ่านอยู่พอดี เมื่อลงมาถึงที่ตัวเกาะ โคก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เขามี ประกอบกับความรู้เรื่องพืชพันธุ์ต่างๆ หาสมุนไพรมารักษาบาดแผลของเซดี้ และสร้างที่พักชั่วคราวให้พวกเขา ได้หลบอาศัยด้วยกัน ซึ่งก็เป็นช่วงนี้เองที่เซดี้กับโคได้เปิดใจให้กันและกันมากขึ้น จนในที่สุด ก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้งจนได้ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่สถานการณ์กำลังชื่นมื่นอยู่นั้น วันต่อมา เซดี้กับโคก็ได้ถูกบุกโจมตีโดยกลุ่มของวากเนอร์ ที่สามารถยึดแอสเท็กกลับไปได้สำเร็จ ซึ่งถึงจะเคยออกปากมาว่าภารกิจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่พอเห็นว่าโคกำลังตกอยู่ในอันตราย คราวนี้เซดี้กลับเลือกที่จะไปช่วยชีวิตของโคแทน ทำให้วากเนอร์หนีไปได้ พร้อมกับแอสเท็ก หลังจากนั้นไม่นาน ทางเซดี้กับโคก็ได้รับการช่วยเหลือจากทหารฝ่ายเดียวกับเซดี้ เซดี้กับโคถูกนำตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จที่ฐานบัญชาการของ CIA เพื่อตรวจสอบว่าพวกเขาไม่ได้วางแผนหักหลังองค์กร ซึ่งระหว่างที่กำลังเข้าเครื่องตรวจอยู่นั้น เซดี้กับโคก็ได้เกิดมีปากเสียงกันอีกรอบ เพราะว่าเซดี้ดันพูดออกมาว่าเธอตัดสินใจผิดพลาด ที่คิดช่วยโคจนทำให้เสียแอสเท็กไป และสิ่งที่เธอพูดออกมา ก็ดันเป็นความจริงซะด้วย มันสร้างความเจ็บปวดให้กับโคเป็นอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าเธอได้กลับตัวกลับใจไปแล้วในตอนที่อยู่ด้วยกันบนเกาะ ความล้มเหลวในการทำภารกิจของเซดี้ทำให้เธอถูกตำหนิเป็นอย่างมากจากคลอเดีย หัวหน้าของเธอที่เป็นคนคนเดียวที่โทรหาเธอในตอนต้นของเรื่อง และแนะนำให้เธอไปหาต้นไม้ปลูก จนได้ไปเจอกับโค โดยคลอเดียได้ทำการลงโทษเซดี้ด้วยการสั่งพักงานเธอ เป็นเวลาเดียวกับที่โคค้นพบรายละเอียดบางอย่างที่เชื่อมโยงกับนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนประดิษฐ์แอสเท็กกับต้นไม้พันธุ์พิเศษนำมาสู่การค้นพบรหัสผ่านสำหรับเปิดใช้งานแอสเท็กเท่ากับว่าตอนนี้ CIA มีแต้มต่อในการจัดการเลเวกและชิงแอสเท็กกลับมาได้แล้ว ประเด็นก็คือ ทาง CIA จำเป็นจะต้องมีคนไปต่อรองกับเลเวกและคนคนนั้นก็คงหนีไม่พ้นโคที่เลเวกยังเชื่อว่าเป็น The Taxman มาตลอด โดยถึงแม้โคจะไม่อยากทำภารกิจครั้งนี้สักเท่าไหร่ แต่เขาก็เลือกที่จะตอบตกลง เพราะถ้าเขาไม่จัดการเลเวกให้สิ้นซาก เลเวกก็คงไม่วายตามมาเล่นงานครอบครัวของเขาอย่างแน่นอน ไม่ว่าเซดี้จะพยายามโน้มน้าวยังไง โคก็ไม่ฟัง เขาไม่เคยมองว่าการช่วยเหลือคนที่ตัวเองรัก เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด และเขาก็ผิดหวังมากที่เซดี้มองว่าเขาเป็นความผิดพลาดที่ทำให้ภารกิจของเธอต้องล้มเหลว อีกด้านหนึ่ง ฝั่งของเลเวกก็ได้รับรหัสผ่านส่วนหนึ่งจาก The Taxman ที่พยายามจะตบตาพวกเขาว่าได้เลือกที่จะหักหลังทาง CIA เหมือนที่เลเวกเคยทำกับองค์กรสายลับของฝรั่งเศสมาก่อน ซึ่งรหัสผ่านส่วนที่ได้รับมาก็ดันเป็นรหัสผ่านจริงๆซะด้วย แต่ถึงเลเวกจะมีลางสังหรณ์ว่าทั้งหมดนี้เป็นกับดัก เขาก็ไม่มีทางเลือกสักเท่าไหร่ เพราะว่ามิสเตอร์อูตามิที่เป็นผู้ซื้อของเขากำลังโมโหอย่างมาก หลังทราบความจริงว่า S-Tech ที่เขากำลังซื้อ ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้ เพราะว่าไม่มีรหัสผ่าน ซึ่งถ้าเลเวกไม่ได้รหัสผ่านมาเร็วๆนี้ ชะตากรรมของเลเวก คงไม่วายกลายเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจแน่นอน โคนัดพบกับกลุ่มของเลเวก มิสเตอร์อุตามิ และวากเนอร์ ที่ภัตตาคารหมุนลอยฟ้า โดยฝั่งของเลเวก ดูจะไหวตัวทัน และจัดการเก็บเจ้าหน้าที่ที่ล้อมพื้นที่เอาไว้จนหมด เหลือแค่โคคนเดียว ที่ยังเหลือรอดอยู่ ซึ่งแม้ว่าจะทราบดีว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายและสุ่มเสี่ยงมากๆ ตัวโคก็ยังพยายามเล่นละคร ทำเป็นว่าตัวเองคือ The Taxman ต่อไป ก่อนที่จู่ๆ เซดี้ก็โผล่มาท่ามกลางความเซอร์ไพรส์ของทุกคน พร้อมกับเผยว่าเธอนี่แหละคือ The Taxman ตัวจริง ซึ่งเซดี้ก็ได้ย้ำกับโคด้วยว่า ช่วงที่หายหน้าหายตาไป เธอคิดทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมา แล้วก็ตระหนักได้ว่า การทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อช่วยคนที่เรารัก ไม่ใช่สิ่งที่ผิดพลาด เป็นเธอเองแหละที่มองชีวิตแบบผิดๆมาโดยตลอด ทำเอาโคถึงก็ยิ้มออกมาเลย เซดี้ยื่นข้อเสนอสุดพิเศษกับมิสเตอร์อุตามิ ว่าจะขอขายรหัสผ่านให้เขาในราคา 10 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าถูกลงจากราคาในตอนแรก แถมยังกล้าพอที่จะซื้อความมั่นใจด้วยการเปิดกระเป๋านำแอสเทคออกมา โชว์ให้เห็นกันจะๆไปเลย ถึงแม้ว่าการซื้อขายจะจบลงด้วยดี แต่เลเวกที่แค้นเซดี้กับโคเป็นการส่วนตัว กลับไม่มีทีท่าว่าจะปล่อยทั้งคู่ไป ซึ่งตอนนี้เองเซดี้ได้เผยให้เลเวกทราบว่า เธอได้นำเงิน 10 ล้านดอลลาร์ที่ได้รับจากมิสเตอร์อุตามิมา ใช้ตั้งค่าหัวล่าเลเวก และผู้คนส่วนใหญ่ในภัตตาคารที่จริงแล้ว ก็คือพวกนักล่าค่าหัว ส่งผลให้เกิดการยิงปะทะลุกลามบานปลายวุ่นวายกันไปหมด โดยระหว่างความชุลมุนที่เกิดขึ้น เลเวกได้เอาคืนมิสเตอร์อุตามิ ที่คอยกดดันเขามาโดยตลอด ด้วยการยิงมิสเตอร์อุตามิทิ้งอย่างเลือดเย็น ในขณะที่โคกับวากเนอร์ ก็สู้กันจนไปถึงพื้นที่ห้องควบคุมกลไกการหมุนของภัตตาคาร ซึ่งการต่อสู้ของทั้งคู่ ทำให้กลไกเกิดความเสียหาย จนทำให้ตัวภัตตาคารหมุนด้วยความเร็วสูง ทำเอาเซดี้กับเลเวก ต่างก็อยู่ในสภาพย่ำแย่ไม่ต่างกัน ในที่สุด โคก็สามารถจัดการฆ่าวากเนอร์ได้สำเร็จ และตามมาช่วยเซดี้ที่กำลังถูกเลเวกเล่นงาน ซึ่งเหตุการณ์ก็ไปจบลงด้วยการที่ชิ้นส่วนอาคารพังลงมาใส่เลเวก จนตกตึกลงไปตายที่ข้างล่าง ขณะที่เซดี้ก็โผล่ไปคว้าแอสเท็กที่กำลังหล่นตามลงไปได้ทันแบบหวุดหวิดเฉียดฉิว หลังจบเหตุการณ์สุดยุ่งเหยิงทั้งหมด โคก็ได้พาเซดี้ไปพบครอบครัวชาวไร่ของเขาที่อเมริกา ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ปกปิดความจริงเรื่องที่เซดี้เป็นสายลับจากสมาชิกครอบครัวคนอื่นๆ แต่ที่แน่ๆเหนือสิ่งอื่นใดเลย ก็คือสมาชิกทุกคน ให้การต้อนรับเซดี้อย่างอบอุ่น และพวกเขาก็ทำให้เซดี้ได้กลับมามีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักอีกครั้งหนึ่ง เซดี้แวะเที่ยวกับโคระหว่างทำภารกิจ เธอเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ควบคู่ไปกับการทำงานเป็นสายลับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า การตัดสินใจแวะซื้อต้นไม้ข้างทางในวันนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของเธอ จากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย ก็จบลงไปแล้วกับเรื่อง Ghosted ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ